แฟนขอลดสถานะแต่ยังคุยกันอยู่ แต่มามาหายหายควรทำอย่างไรดี พวกที่แฟนขอลดสถานะแต่ยังมามาหายหายครูคมจะบอกให้มันมีข้อห้าม1ครับ อย่า ถามว่าเมื่อไรจะกลับมา2ครับ ห้ามมีเรื่องบนเตียงครับ3ครับ ห้ามทักซ้ำๆครับ4ครับ ห้ามพยายามเรียกร้องความสนใจครับแต่วิธีการแก้เลยครับ การทำให้คนขอลดสถานะต้องกลับมาคุกเข่า คือการกลับมาปรับเรื่องบนเตียงครับ คนส่วนใหญ่พออยู่กันมานานๆจะมองข้ามเรื่องนี้ เรื่องบนเตียงคืออะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่ปรับลุคครับ คนมันก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ครับ เพราะเรื่องบนเตียงมันก็ต้องใช้เรื่องของจินตนาการ ความวาบหวิว ความรู้สึกตื่นเต้น ทุกคนอยากได้คนที่สวย คนที่หล่อ ในการเป็นคู่ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องบนเตียงนี่เป็นสิ่งสำคัญ หรือแม้กระทั่งครับ กิจกรรมบนเตียง มันเป็นเพียงเรื่องของการเติมเต็มด้านจิตวิญญาณครับ คือความสัมพันธ์จะเป็นงี้ เส้นของมันจะ วาบหวิวขึ้นลงครับ สิ่งนี้นะครับเมื่อมีความตื่นเต้น เลือดมันจะสูบฉีด แต่เวลาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันมีความสุขสงบ อีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่าสารออกซิโทซินมันก็จะค่อยๆหลั่ง แต่พอคุณเติมความตื่นเต้น อีกฝ่ายก็จะเริ่มเสพติด และสลับความสงบ อีกฝ่ายก็จะเริ่มผูกพัน ฉะนั้นเรื่องนี้ใครอยากแก้ปัญหาแบบให้ถึงต้นเหตุจริงๆนะครับ แนะนำไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ กับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ